หลังจากทีมชาติอเมริกานะครับเดินทางอุ่นเครื่องโอ้โหอุ่นเครื่องหลายที่บ้านตัวเองบ้างไปอาบูดาบีบ้างไปลอนดอนบ้างผลงานในการอุ่นเครื่องที่ผ่านมาเนี่ยเกมแรกชนะแคนาดาสบายๆ 86-72 เกมที่ 2 เจอออสเตรเลียพวกเขาก็ชนะไป 98-92 เกมนี้บีบหัวใจนิดนึงนะครับในเกมที่ 3 เนี่ยเจอเซอร์เบียนิโคลาโยคิชนึกว่าจะแข็งนึกว่าจะตึงอเมริกาปูพรมถล่มเลยนะครับเขากดไป 105-79 แล้วในเกมที่ 4 อันเนี้ยใครก็คิดว่าจะถล่มเพราะเจอเซาท์ซูดานแต่สุดท้ายอเมริกาเกือบตายต้องได้ลุงเจมมาแบกในวินาทีสุดท้ายเฉือนชนะเซาท์ซูดานไปที่สกอร์ 101-100 และก็เมื่อวานปิดสุดท้ายแล้วในการอุ่นเครื่องเจอเยอรมันอเมริกาชนะไปด้วยสกอร์ 92-88 ใน 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เห็นอะไรหลายอย่างเห็นแผลของอเมริกาเห็นความที่ยังไม่สมบูรณ์วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าอะไรเป็นแผลใหญ่ของอเมริกาอะไรคือเรื่องที่น่าเป็นห่วงและก็ต้องบอกว่าโอลิมปิกจะเริ่มแล้วนะครับอีกแค่ 4 วันเกมแรกเนี่ยเดี๋ยวอเมริกาจะเจอเซอร์เบียในวันที่ 28 เกมนี้น่ารักน่าลุ้นน่าเชียร์มากๆเดี๋ยวเรามาดูกันว่าปัญหาของอเมริกาชุดนี้อะไรคือเรื่องน่าห่วงบ้างไปรับฟังพร้อมกันนะครับ
ใต้แป้น Story
ปัญหาแรกของทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับนั่นคือเรื่องของการเล่นเกมรุกเราจะเห็นถ้าเราดูอเมริกาใน 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยจุดหนึ่งเนี่ยโค้ชเป็นโค้ชสตีฟเคอร์เราคิดว่าเราจะได้เห็น movement แบบ Golden State Warrior มีการ hand off วิ่งกันไปมาโอ้โหเป็นระบบของ Golden หมุนไปหมุนมาสวิงนู่นนี่นั่นแล้วค่อยจบสกอร์นี่คือจินตนาการในหัวเมื่อมีโค้ชสตีฟเคอร์แต่สิ่งที่เราเห็นเนี่ยอเมริกาเกมบุกไม่ได้มีอะไรแบบนั้นจะเป็นเหมือนการบุกแบบตาใครตามันรอบนี้เลบอนจะเล่นเลบอนก็เปิดที่ว่างไดเข้าไปเฮ้ยรอบนี้จะเอาเคอรี่เล่นเดี๋ยวไปทำสกรีนเคอรี่มาให้บอลเคอรี่เคอรี่ยิงเดี๋ยวรอบนี้แอนแมนจะเล่นหลักๆจบสกอร์เดี๋ยวรอบนี้จะเป็นเททัมเททัมก็สักแต่จะเล่นเขาบอกว่าระบบเกมรุกของอเมริกาเนี่ยมันระบบไหนกันแน่เขาดูแล้วเนี่ยอเมริกาเนี่ยเหมือนผัดกันเล่นคนละไม้เล่นกันคนละ play สอง play ไม่มีระบบเกมรุกที่ตายตัวซูเปอร์สตาร์มันมากเกินไปมันเลยไม่สามารถทำระบบเกมรุกแบบนั้นได้เขามองว่าจุดการเล่นเกมรุกเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงส่วนคนที่มันเคยแบบมองตารู้ใจกันเล่นด้วยกันมาก่อนเนี่ยมันก็ต้องเป็นฮาริเบอร์ตันกับแอนท์แมนซึ่งไม่ใช่ key หลักของทีมชุดนี้ แล้วก็การเล่นเกมรุกเนี่ยนอกจากระบบแผน ball movement ไม่มีเนี่ยอีกจุดหนึ่งที่เขาเป็นห่วง เขามองว่าอเมริกาชุดนี้เมื่ออุ่นเครื่องไป 5 เกมเนี่ยเปอร์เซ็นต์3คะแนนยังไม่ดีนัก ขนาดมือหนึ่งอย่างเคอรี่เนี่ยยังยิงขึ้นขึ้นลงลงบางเกมเคอรี่ยิงแบบ6ลง1ยิง7ลง1ด้วยซ้ำและเขาเลยมองในชุดรายชื่อเนี่ย เขาถามว่าใครคือมือปืนที่พร้อมลงมาปิดเกม ชุดก่อนหน้านู้นเนี่ยมันจะมีสมมุตินะมันมีเลจจี้มิลเลอร์มันมีเคทอมสันตัว3แต้มธรรมชาติ หรือยุคโคบี้ก็ได้โคบี้ก็ผันตัวไปเป็นบทนั้นนะในชุดที่โคบี้เล่นเนี่ยโคบี้เขาก็เป็นตัวรอยิงในบางจังหวะมีเมโลรอจบสกอร์เขาถามกลับกันว่าชุดเนี้ยใครคือมือปืนที่รอหาที่ว่างและ catch and shoot แทบจะไม่มีในรายชื่อ จะเป็นสายคึงบอลสายลุยเป็นหลัก แล้วก็ไอตัวที่ยิงแม่นๆในเกมแบบ NBA เนี่ยไม่ว่าจะเป็นแฮร์รี่เบอร์ตันแอนท์แมนเททัมมาในรอบนี้ก็ยังไม่ได้เล่นบทนั้น เขามองว่าจุดนี้น่าเป็นห่วงมาก แล้วก็เรื่องเล็กๆน้อยๆ เขาบอกว่าทีมชาติอเมริกาเนี่ยถ้าลองสังเกตดูนะใน NBA เนี่ย quarter หนึ่งมัน 12 นาที พวกเหล่า star เนี่ยมันต้องเป็น the แบกเนอะมันจะเล่นไปออมแรงไป ในการอุ่นเครื่อง 5 เกมที่ผ่านมาเนี่ยเราจะเห็นว่าลุงเจมเนี่ยแรกๆน่ะยังไม่ปล่อยของหรอก อย่างเซาท์ซูดานกว่าจะปล่อยของก็ท้ายเกม อย่างเยอรมันกว่าลุงเจมจะปล่อยของก็ 30 นาทีไปแล้ว ซึ่งเขามองว่าเกมฟีบ้าเนี่ยมันสั้นกว่า มันมีความเข้มข้นมากกว่า ถ้าเหล่าผู้เล่น NBA ยังมี mindset ว่า เฮ้ย ฉันเก็บแรงไว้ไว้เล่นตอนปิดเกม ถ้าวันนั้นเจอทีมตรงข้ามที่แม่นกว่าที่ทำได้ดีกว่า ไอ้ความคิดที่จะเก็บแรงแบบนี้มันจะรอดหรือไม่ เขามองว่าการเล่นเกมรุกวิธีคิดยังเป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงสำหรับทีมชาติอเมริกาชุดนี้นะครับ ประเด็นต่อมาในประเด็นที่2เนี่ยเขามองเรื่องอาการบาดเจ็บเป็นหลัก เขาบอกว่าทีมชาติที่เลือกมาชุดนี้มันดีมากเลยนะ แต่ถ้าดูในแนวลึกจริงๆเนี่ย Kevin Durant 5 เกมอุ่นเครื่องแล้วยังเล่นไม่ได้เลย แล้วก็สัปดาห์นี้จะเริ่มแล้ว จะใช้ Kevin Durant ตรงไหน ถ้าเล่นไปเนี่ยแล้วป๊อกเจ็บมาอีกเนี่ยเท่ากับว่าคุณเสียโควต้า1คนเลยนะ แล้วก็ lebronjames 39 แล้วยังลากแบบนี้ และทัวร์นาเมนต์โอลิมปิกเนี่ยมันระยะสั้น มาเล่นแค่ 27 กรกฎาคมถึง 10 สิงหา มาเล่นแค่ 2 สัปดาห์ ความเข้มข้นเยอะมาก ถ้าลุงในวัย 39 เจ็บเหนื่อยล้า ก็มีผลต่ออเมริกาเช่นกัน และก็เอมบีดก็ไม่ใช่ตัวสุขภาพดี ยังมีโอกาสที่จะบาดเจ็บทุกเมื่อ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง เขามองว่าตัวที่เอามาเนี่ยมันมีอาการบาดเจ็บติดมาด้วย และยังไม่สมบูรณ์ ถ้าเกิดใครเจ็บขึ้นมา อเมริกามีผลแน่นอนนะครับ อีกจุดหนึ่งเนี่ยมันเป็นเหมือนเรื่องกฎกติกานะ เขาบอกว่าลองสังเกตดูการเล่นระหว่างอเมริกาในเกมที่เล่นเนี่ย บ่อยครั้งทีมตรงข้าม เดี๋ยวนี้เขาไม่กลัวอเมริกาแล้ว เขาพร้อมจะอาจจะปะทะกับทีมชาติอเมริกา หลายต่อหลายครั้งยกตัวอย่างก็ได้ ในเกมเซอร์เบียเนี่ยจะมีคนมานัวมาชนกับเลบรอน ถ้าเป็น NBA อาจจะมีการเป่าช่วย เป่า save ไว้ว่าเฮ้ย นี่ซูเปอร์สตาร์นะ จะเล่นเส้นที่แบบหนักๆ ใช้ร่างกายมาอัดลุงเนี่ย อาจจะมีการฟาวเกิดขึ้น แต่ในฟีบ้ามันไม่มีซูเปอร์สตาร์ทุกคนเล่นกฎเดียวกัน ทุกคนเท่าเทียมกัน ซึ่งกรรมการเนี่ยก็จะเป่ายากกว่า NBA นี่เป็นหนึ่งจุดที่น่าเป็นห่วง แล้วเมื่อทุกทีมชาติเนี่ยเล่น physical game ใส่เล่นปะทะใส่อเมริกา มันจะเกิดอาการยุบอย่างแน่นอน จุดนี้ยังเป็นเรื่องที่น่าระวังนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งที่น่าเป็นห่วงนะครับ ตอนนี้ มันเห็นแล้วว่าเกมเซาท์ซูดานเนี่ยเป็นเกมที่เหนือความคาดหมายเนอะพลิกเกือบล็อกโอ้โหเซาท์ซูดานมาแบบเหนือเมฆเลย มันเห็นแล้วว่าทุกทีมเนี่ยอยากจะล้มอเมริกา อเมริกาเนี่ยการล้มเขาได้เนี่ยอาจจะเป็นเป้าหมายหลักมากกว่าเหรียญทองด้วยซ้ำถ้าคุณตบอเมริกาชุดนี้ได้เนี่ยโอ้โหคุณดังระเบิดแน่นอน เราจะเห็นเกมอย่างเซาท์ซูดานมาเหนือเมฆเลย แต่เดี๋ยวนี้ผู้เล่นเขาเนี่ยเขาไม่กลัวกันละ ความรู้เรื่องบาสมันเท่ากันทั้งโลก เราสามารถเปิด IG เปิด Facebook หาโค้ชเก่งๆ สอนได้จะสอนเลี้ยงสอนชู้สอนยิงมีให้เห็นหมด มันต่างกันแค่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แล้วผู้เล่นทั้งโลกเนี่ยเขาก็เล่นอาชีพหมด มันไม่ไกลกันเหมือนสมัยก่อนละ สมัยก่อนอเมริกาเนี่ยคือสุดยอดคนอื่นตามไม่ทัน แต่ทุกวันนี้ บาสอาชีพเนี่ยมันกระจายไปทั้งโลกแล้วลีกยุโรปก็มีลีกจีนก็มีลีกนู่นนี่นั่นก็มีทุกคนอยู่ในเกณฑ์บาสอาชีพ มันยังเป็นมืออาชีพที่ไล่กัน แต่เหลือแค่ความเข้มข้นว่า NBA มันสุดยอดกว่า นี่คือสุดยอดจากทั้งโลก แต่ผู้เล่นทั้งหมดเนี่ยที่รวมๆมาเล่นโอลิมปิกเนี่ยมันก็เป็นมืออาชีพเช่นกัน มันก็ห่างกันแหละ แต่มันไม่ได้ห่างกันแบบสู้กันไม่ได้เลยเหมือนสมัยก่อน แล้วก็อย่าลืมนะครับบาสโอลิมปิกเนี่ยไม่เหมือน NBA Playoff มี 7 เกม มีวันแม่น มีวันไม่แม่น เดี๋ยวแก้มือใหม่ได้ แต่โอลิมปิกเนี่ยมันนัดเดียวจอด คิดกลับกัน ถ้ามันมี 1 วันเนี่ยที่มันมีใครก็ตามในอเมริกาเนี่ยยิงไม่ลงเลย ยิง 12 ลง 1 เหมือนที่อุ่นเครื่องมาเนี่ย แล้วทีมชาติตรงข้ามเนี่ยเป็นแบบซูดานยิง 10% อเมริกาที่เป็นซูเปอร์สตาร์ก็แพ้ได้เช่นกัน เขามองว่าตรงนี้ต้องละเอียดมากๆ ทุกเกมของอเมริกาจะพลาดไม่ได้ จะประมาทไม่ได้ ไม่งั้นโลกแตกอย่างแน่นอน และก็เขามองว่าตอนนี้ผู้เล่นทั้งโลกเนี่ย คนเก่งๆ ไม่ได้เป็นอเมริกาแล้วนะ ดู MVP ปีล่าสุดใช่ไหมเป็นโยคิดเป็นลูก้า เป็นอะไรอย่างเงี้ย เป็นเชกิวเจียสเป็นดอนชิต ผู้เล่นต่างชาติทั้งนั้นเนี่ยที่ลุ้นรางวัล MVP อยู่ในทุกปี เขามองว่าทั้งโลกเนี่ยมันพัฒนาขึ้น อเมริกาไม่ได้เป็นแบบสุดยอดด้านบาสเกตบอลอยู่ทีมเดียวเหมือนสมัยก่อนแล้ว อะไรก็เกิดขึ้นได้ ต้องบอกว่าเมื่อมองทั้งหมดเนี่ยยังมีเรื่องน่าเป็นห่วง อาการบาดเจ็บยังต้องเสียวอยู่ ผู้เล่นดาราตัวหลัก ใครจะเป็นจุดที่ลงตัว บางจุดเนี่ยเขามองว่าชุดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยก็ยังไม่สวยนะ ชุดผู้เล่นตัวจริงเนี่ยเป็น Jrue Holiday เคอร์รี่ บูเกอร์ เลบรอน เอมบีดเขามองว่า 3 ตัวนอกเนี่ยมันตัวเล็กเกินไปหรือเปล่า มันอาจจะโดน mismatch มันโดน post play ได้ แล้วบูเกอร์เนี่ยฟอร์มก็ยังไม่ปังสักที ตรงเนี้ยปัญหาทั้งหมดเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าเคอร์เนี่ยจะปรุงแต่งทีมชุดนี้ยังไง ถ้าปรุงแต่งไม่เข้ารูปเข้ารอย ก็ตัวใครตัวมันนะครับสำหรับอเมริกาชุดนี้ คิดเห็นอย่างไรมองเห็นปัญหาไหน คอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ